ขั้นตอนการ ปั่นหลอดนะจ๊ะปั่นหลอดไว้ตะตั้มหู นี่นะเรียกเอาไหมเสื้อกง
ปั่นไฟ
อันนี้ เออเอาไฟเสื้อกงอันอันไม้เป็นไม้นี่เขาฮ้องกงค่ะ กงไว้ ซื้อไฟหรือไม้ก็ได้ อันนี้เป็นไม้
ไฟ
ทางเออเป็นไฟทางตั้มของสีชาเขียวแล้วจ้ะนี่ นี่อันนี้เริ่มเอ็ดผืนไหมจ้ะ นี่เป็นการเริ่มผืนไหม ทำแบบนี้ นี่เขาห้องหลอดหลอดที่เขาใส่ตั้ม หูนะจ๊ะใส่โทนสีชาเขียว นี่แม่แซบละปั้นรอเธอเบิ้ง นาเรียกเอาอันนี้เอาไฟเสื้อกงเธอเบิ้ง ขั้นตอนการเอาไฟเสื้อ ผืนนึ่งนี่เขาใส่หลายหลอดเนาะจ๊ะ เพื่อละแล้วกับ ประมาณจะหลอดเนาะทางสีเขียวสี ทางต่ำมันนี่ สิบกว่าหลอดแล้วเนาะ นี่จ้ะ สีชาเขียวอันนี้เขาห้องใหม่โอ้ยห้องไฟของต้นนึงเนาะจ้ะภาษาผู้ไทยห้องต้นนึง
ไฟ
ซ้ำนี้ นี่เป็นผ้าฝ้าย นี่แม่เสียเพื่อนนาเล็กสาธิตกันเอา ไฟเสื้อกงซะก่อนนะจ๊ะ <laughs> แล้วแม่แสบกำลังปั้นสีทางต่ำมันจะสีสีลุก็ห้องสี โล่งมันเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นกอ สีที่เราใส่ต่ำกับสีชาเขียวนะจ๊ะใส่โล่งกันเราใส่สองสี สีชาเขียวกับสี สีอันนี้ห้องสีครีม เป็นไฟจ้ะนี่สีเหลืองทองโอ๊ยอันนี้ใหม่เนาะ เออเอ้ยสวะเอ้ยสวง นี่ใหม่ที่เราสิเราตั้มสีเหลืองทองนะจ๊ะกำลังกำลังตั้มอยู่ เด้อจ้าแฟนคลับผ้าสีนี้ก็มีเด้อจ้าขั้นแฟนคลับสนใจก็สั่งได้จ้ะ สีชมพูอ่อนนี่ก็มีจะเป็นผ้าฝ้าย แฟนคลับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเฟซแม่แซบจะมีทุกสีเลย เดี๋ยว นี่นะเล็กซื้อไว้เรียบร้อยเดี๋ยวแม่แซบจะปั่นรอทะเบิกมาตัวนี้ นี่จ้ะแม่แซบจะปั่นรอทะเบิง
เอา ปั่นไฟ
อีเลยอีนายคนใหม่มันบอก เบิ่งเด้อแม่แซ่บเอ็ดเป็นอยู่เด้อ อันนี้เขาห้องหลอดจ้ะที่เขายังมีปั้น นี่สีครีมที่เขาใส่ตั้มกับซาเขียวกับกระมอน มันจะมีสักก้อน ก้อนนี้
หลา
เออ อันนี้เขาห้องหลาจ้ะหลาปั้นหลอดนี่ เป็นแบบนี้
เห็นนะ
หืม
ไม่เห็นนะ
เออเอาไม่เห็นนะเออบอก มาตามมาแน่จ้ะ อย่าอย่าไปยกหลอดเห็นอยู่บอก เอามันเห็นอันนี้ยังได้หลอดมันได้ มันกำลังปั้น เห็นแต่ขี้โป้นหมดเลยเห็นแต่ท้องเหรอ ปั้นหลอด ธรรมดาค่ะป้าอยากอะไรจะนี้นะ มันจะมีไหล
ต้องดูจุดเต็มนะ
อ๋อแสบลิ้นไปทางนอกกับยาย นี่จ้ะ ปั้นหลอด ชิ้นไหนชิ้นไหนเราก็ต้องเยอะไป แสบอยู่ดำใหญ่นะเล็กเป็นผู้ตั้ม เสียงแสบ <laughs> มีน้ำมูก เราไม่ได้หลอดใหญ่เนาะจะมันละมันละพื้นมันละม้วน เสียงรถหนังแฮง ปั้นแล้วหลอดนึงมันละเป็นอันนี้จ้ะ ลักษณะนี้ นี่ แล้วก็มาเบิ่ง นี่จ้ะ อันนี้เป็นอันที่เฮาปั้นแล้วเนาะจ้ะเฮาก็มาซื้อในกระสวยเอาใส่ในกระสวยนี่เป็นสีครีมนี่เป็นสีชาเขียว ใส่ในกระสวยเพื่อเฮาสิตำตัวนี้ใส่ท่อ ตัวนี้ ผืนนึงนี่มันก็ใส่หลายหลอดอยู่เนาะจ้ะ ประมาณสิบกว่าหลอดนี่เราได้ผ้าผืนนึงผ้าสบายผืนนึง สิบ กว่า บางที่ผืนยาวก็ได้ใส่ฮอดยี่สิบหลอดจ้ะ อืมกำลังย่างไปเบิ่งแสบกับ ยายลิ้นอยู่หน้าบ้านยายป้อนข้าวแสบ <laughs> คือกันเลย อันนี้พี่ข้างบ้าน อันนี้เอ้ยข้างบ้าน
แมวเอาไปเออ
เจอ อันนี้พี่น้ำหนึ่งคือกันกับแสบเลย อุ๊ยห่วงแสบ ฟีโน่อันนี้ <laughs> ทิปทิปพี่กวนฟีโน่แล้ว อันนี้ฟีโน่จ้ะ มาอยู่เฮินไม่แซบนี่แหละจ้ะฟีโน่เลี้ยงมาแต่น้อยๆหุ่น เบิ่งหุ่น
กายหันเด้อไปหูประตูมาปวนพี่
อันนี้พี่น้ำหนึ่ง มาลินน้ำแซบ เล่นด้วยกัน <laughs> จับเออมี น้ำหนึ่งหัน ฟีโน่ นี่ฟีโน่หิวข้าวแล้วฟีโน่ไปเล่นมา เดี๋ยวยายไปเอาปลาทูมาให้อยู่หรอ ใส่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  คุณยายไปเอาปลาทูมาให้ ฟีโน่ฟีโน่ดีได้จะปีแล้วเนาะ ดี ห้าปีห้าปีหกปีแล้วจ้ะปีที่หกปีนี้ละ
โน่นะ
โน่นตัวใหญ่แล้วแม่แม่
โอ้
<laughs> เบิ่ง
กินพี่น้องกินกินเร็วกินเร็ว
ฟีโน่กำลังกินปลาทู
มาลูกมาเร็ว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 
<laughs> ยุนยุนยุน ตอนนี้ประมาณ
น้ำหนึ่งแซ่บ
สี่โมงแรงจ้ะอากาศกำลังเย็นลมพัด
มาแล้วมาแล้ว
นี่มังนี่เสียเบิ่งกับข้าวแซ่บ
เอาลูกเอาพี่น้ำหนึ่งก็กินหนูกินหนู
<laughs> นี่ข้าวจี้ทาไข่กับกล้วย
ปลาทู
กับปลาทู
ไม่เราจะนอน
เออ นี่ร้านค้าข้างบ้าน ที่เหลียวเห็นเป็นโลมองรถกระบะนั่นก็เป็นโรงเรียนนะคะโรงเรียนของหมู่บ้าน โรงเรียนชุมชนโพน นี่มุมต้นไม้คนยายเหี่ยว <laughs> มันแดดหอน นี่ร้านเสริมสวยคุณยาย แสบ แสบเป็นคนดึงยายเป็นคนปูดอกไม้นะ <laughs> ให้ลมพัด
ถือว่า จิ้มบ่
เอ้ดีๆรู้ดีๆ แสบไม่ยอมถอดเลยเสื้อ <laughs> ไปรษณีย์มาส่งแล้วแสบก็ใส่เลย ได้ระวังจะเพิ่นแสบติดทางถนนไงรถหลายรถแล่นแฮง ท่านมีโหก็ไม่ได้ระวังหรอกนี่ น้ำนึ่งไล่หมดเลย นี่ถนนหน้าบ้านจ้ะ ทางตรงไปนะคือไปอำเภอนะจ๊ะอำเภอคำม่วง ที่ว่าการอำเภอคำม่วงอยู่ทางนั้นห่างจากบ้านแม่เสียบห้ากิโลจ้ะ แฟนคลับผ่านไปผ่านมาก็ได้มาทางนี้ก็มีโอกาสก็แวะได้จ้ะเฮิรนแม่แซบอยู่นี่ล่ะทาง ติดถนนใหญ่เลยทางไปอำเภอคำม่วง นี่จะเป็นทางทางเข้าวัดป่ารังสีปริวันที่เราไปทำโรงทานนะจะเห็น นี่เป็นป้ายวัด ป้ายวัดอยู่นี่จ้ะ บ้านแม่แซบอยู่ตรงข้ามทางเข้าวัดเลย
เขาพี่น้ำหนึ่งก็กินข้าวเหมือนกันเนาะ
นี่รถรับส่งนักเรียน โรงเรียนเอกปัญญาจ้ะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มบ่หนึ่ง เปิดแล้ว
พี่โนอิ่มแล้ว อันนี้พี่น้ำหนึ่ง
เนี่ยพี่น้ำหนึ่งก็หิวนมแล้วพี่น้ำหนึ่งไปเอานม
ตัดผมทรงเดียวกันเลยกับแซบ
อย่าไปหันยันมาหนามหนาม
ไม่ยอมถอดเลยเว้ย
หนามปัก เอาพี่น้ำหนึ่งเลยเร็ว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  วิ
นี่บ้านแสบยังไม่เสร็จ <laughs> นี่มองเรียนหน่อยๆทำนี้ละจ้ะ
เอายังอร่อยแล้วเนาะมันเป็นอร่อย
ปีโน่กินอิ่มแล้ว ตัวใหญ่ พี่โน่นะ
เฮ้ยพี่น้ำหนึ่งไปเอานม
เนี่ยเนี่ย
พี่น้ำหนึ่งหิวนมเนาะ
ไม่กวนพี่โน่กวนอีกแล้ว
เอานมมาไปไปเด้อ
เอาพี่โน่ไล่แม่ละแม่
มาแม่พี่น้องจะไล่กัดตาก็หน่อย
พี่โน่ไล่แม่แล้ว อุ้ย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 
อุ้มไม่ได้มันใหญ่ เออ ไม่เอาไม่เอา
พี่โน่นี่อยู่นี่
เออคนหลายไม่เอาคนมาถูกคนหลาย
เจ๊อุ่นพี่โน่นี่แม่เห็นหรอ
มันก็อาบมันโดนนะแม่
พี่โน่นี่
อ่าเอาเปียกออกกับป้าๆเลย
อยู่นำแม่เสียมาห้าปีหกปีแล้วจ้ะ เอาแล้วมามาแต่เกิดไม่พุ่น
เอาเลยลูก นี่นะ
<laughs>
เอ้ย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 อย่าเอาเฟือหลายอย่าจับมันลูก
มาคักแซ่บ
เหม็นเหม็นเหม็นตุ้ยตุ้ย พี่โน่ยังไม่อาบน้ำเลยเอาไปคือมัน
แซ่บบ่
ขน
ขนขน
ขนปีโน่ลูก
แซ่บกินข้าวจะคำแล้ว
ตายแล้วนะ
นี่มักข้าวจี้
กินเด้อ
อ้ำอ้ำก่อนพี่โน่จะกินเนี่ยนะลูก
พี่น้ำหนึ่งก็จะมาลูกอ่ะพี่น้ำหนึ่งก็จะกินข้าวเหมือนกันเลย
อ้ำโอ้เก่งจังเลย ข้าวจี้กับโกยกับปลาทู
เขาที่ปัด อย่าไปจับปวดมันรู้มันที่เขาดังอุ้ยลุกขึ้น วิ่ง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 มันไล่มันไล่
นี่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แม่แซบไทยบรรยากาศหน้าเฮือน
เฮ้ ย
หน้าบ้านเฮาเบิ่ง
เอสเอส
แม่แซบไปตำหูต่อกันปั่นหลอดต่อกัน
เดี๋ยวลูก ยายยายปอนเขาอยู่ยายไม่จับมันดูเอาพี่น้ำหนึ่งดิลูก
เดี๋ยวพบกับแซบ ไม่นะจ้าอ่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนแม่เราเข้าไปแล้วเด้
เอาไปบายก่อนเดี๋ยวไปบายก่อนยายจะพาจับเอาไปบายก่อนไปบายกองก่อนค่ะสวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ พบกับแสบใหม่ค่ะฝากติดตามด้วยจ้า
ดังหูลูกโอ้ย